ความสุขที่สุดแล้วทันทีที่ครูนับหนึ่งถึงสามภาพภาพนั้นจะวิ่งเข้ามาสู่ตัวเราอย่างเร็วที่สุดหนึ่ง สอง สาม คุณรู้สึกถึงภาพภาพนั้นเข้าไปอยู่ในตัวของคุณเข้าไปอยู่ในใจของคุณเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณลงไปอยู่ในระดับเซลล์ลงไปอยู่ในระดับของจิตใต้สำนึกในส่วนที่ลึกที่สุดของเราตั้งแต่หัวจรดเท้าในระดับเซลล์ของคุณคุณค่อยๆยืดตัวขึ้นมาเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มให้กับโลกอย่างภูมิใจที่สุดยิ้มให้กับโลกโชว์ส่วนที่ดีที่สุดให้กับเรากางแขนทั้งสองข้างของเราออกไป โอบรับสิ่งที่ดีที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นเอาความดีที่สุดเข้ามากอดไว้กับตัวของเรารู้สึกถึงความรักที่ดีที่สุดกางแขนของเราออกไปแล้วเอาเข้ามากอดไว้กับตัวของเรา อนุญาตให้สิ่งที่ดีเข้ามาอยู่ในตัวเรา ค่อยๆกอดตัวเองไว้ เอามือทั้งสองข้างโอบกอดตัวเองไว้ คนสุดท้ายที่คุณรักมากที่สุด และรักคุณมากที่สุด คือคนคนนี้ค่ะ คือตัวของเรา คือตัวของเราที่เราต้องรักคนคนนี้ให้มากที่สุดขอบคุณตัวของเราเองในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเห็นภาพตั้งแต่เด็กจนโตเลยว่าเด็กคนนี้มันผ่านอะไรมาบ้างมันเข้มแข็งแค่ไหนมันสุดยอดแค่ไหนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างส่งให้เด็กคนนี้ขึ้นมาเป็นเด็กที่เข้มแข็งที่สุดในวันนี้ เห็นทุกความสำเร็จที่คนคนนี้ทำมาเห็นถึงทุกความพยายามที่เขาก้าวข้ามสิ่งต่างๆมาด้วยความลำบากยากเย็นแต่เขาก็ทำมันได้เห็นถึงคนคนนี้ที่กล้าทำตามความฝันในขณะที่หลายๆคนไม่เคยกล้าเลยเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของหัวใจเด็กคนนี้ที่ไม่เคยมีคำว่ายอมแพ้อยู่ในหัวใจ กอดคนคนนี้ไว้แล้วพูดเลยค่ะทันทีที่คุณนับหนึ่งถึงสามขอบคุณตัวเองบอกรักตัวเองบอกเลยว่าเธอดีมากเธอดีมากเธอคู่ควรกับคนที่ดีที่รักเธอเธอเป็นคนที่เยี่ยมยอดทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมันเจ๋งที่สุดหนึ่งสองสาม ขอบคุณตัวเอง บอกเขาว่านับตั้งแต่วันนี้เราจะโตไปด้วยกัน เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันเราจะมีความรักที่ดีด้วยกันบอกเขาลงไปเลยค่ะ
ทำได้ เราอยู่อืม เราทำได้ ไม่เหนื่อยแล้วไม่ท้อนะสู้ๆเว้ย
ดีมากค่ะ เราจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เราจะไม่เป็นอีกแล้วคนที่คอยบอกว่าทำไม่ได้หรอกเอ้ยคนนั้นทำได้ดีกว่าเราเราแย่ไม่มีคนคนนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วจะมีแต่เพื่อนที่ดีที่สุดที่อยู่ในตัวเราที่บอกว่าแกทำได้ฉันรู้แกทำได้ จะมีเพื่อนที่ดีที่สุดที่อยู่ในตัวของเราที่คอยบอกว่าคอยปลอบใจเราเมื่อเราอาจจะทำพลาดไปบ้างมีคนบางคนบอกว่าไม่เป็นไรนั่นคือสิ่งที่แกจะได้เรียนรู้แล้วแกจะโตขึ้นจากสิ่งนี้ฉันเชื่อในตัวแกแกทำได้เสมอแกเก่งเสมอ จำความรู้สึกจำเพื่อนที่ดีที่สุดคนนี้ไว้นะคะ ในขณะนี้ ครูง้อจะนับหนึ่งถึงสามเพื่อให้เราลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะ ทุกความรู้สึกของเรากลับเข้ามาอยู่ในห้องนี้ รู้สึกถึงแอร์รู้สึกถึงเสียงอื่นๆที่นอกเหนือจากเสียงของครู หนึ่งทุกความรู้สึกกลับมา สอง รู้สึกถึงความกระตือรือร้นกระปรี้กระเป๋ารู้สึกถึงการที่เราอยากจะลืมตาขึ้นมามองโลกใหม่อยากที่จะตะโกนบอกรักคนที่เรารักดังๆอยากที่จะใช้ชีวิตแบบที่เราเลือก สาม ลืมตาขึ้นมาได้ แล้วให้กอดเพื่อนให้เยอะที่สุด กอดเพื่อนทุกคนในห้องของเราแล้วก็บอกเขา ว่าเขาเป็นที่รักมาโดยตลอด เชิญค่ะ เลยเวลาเยอะไหม คะ สิบแล้วไหม ต้องเริ่มตอนนี้ใช่ไหม ก็ก็สั้นๆให้สรุปนิดนึง กอดให้ครบเลย
สู้ๆนะ
คนเก่งมาก
อ่ะ
สู้ๆนะ
ไม่จำเป็นต้องกอดชายชายหญิงหญิงนะเฮ้ย คำว่าเพื่อนไม่มีคำว่าชายและหญิงนะลูกไป
มาทุกคนมานี่ให้หมด
ถาโถมกันเข้าไป
เอางี้ถ้าถ้ามีใครออกออกมาให้หมด
ตัวเองอย่าร้องไห้กันนะ
รักกันไว้รักกันไว้รักกันไว้
รักกันไว้ดีที่สุดแล้ว
ทุกคนเก่งเก่งมากเก่งมากๆเก่งที่สุด
เราตะโบมด้วยได้ไหม
สู้ๆไปด้วยกันนะ
เอาหยุดหยุดก่อนด้วย
จัดด้วย
โอ้ยโอ้ยจะเถ
มาทุกคน
มากอด
เดี๋ยวกลับบ้านเราต้องเจอกัน
เก่งมาก
อืม เออครูนี่ครูเรื่องหนูมา โอ้จำได้จำได้
สู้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  คนเก่ง พอแล้วเหนื่อยพอพอแล้ว
อย่าร้องไห้กันนะ
มา สู้ๆนะ จ้า
ครูเบลไม่กอดเด็กผู้ชาย
อ่า
เป็นกฎ
ผมเป็นผู้หญิง
ครูเบลไม่กล้าเป็นเด็กผู้ชาย ครูเบลไม่กอดเด็กผู้ชาย
โอเค เด็กๆนั่งลงลูก ครบยังครับ โอเค ก่อน ก่อนเลิกค่ะจะเป็นธรรมเนียมของคลาสเสมอนะคะเราจะถามด้วยสองคำถามค่ะคำถามที่หนึ่งอะไรเด่นชัดที่สุดในความรู้สึกของเราในวันนี้นะคะการเป็นนักแสดงที่ดีศิลปินที่ดีต้องจับความรู้สึกของตัวเองได้อะไรก็ได้ลูกอะไรที่เด่นชัดในความรู้สึกของเราเรื่องเดียวปุ๊บที่มันเด่นขึ้นมาข้อที่สองเรียนรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงในวันนี้นะคะแต่ละคนจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันก็ได้ของใครของมันจะเรียนรู้จากตัวเองจากเพื่อนได้หมดนะคะ
อ๋อเรื่องเรื่องพี่พีก็เรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่เราต้องคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบบไม่เคยเปิดรับเขาไม่เคยให้อภัยเขาหรือคิดถึงเขาในด้านไม่ดีถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
อืม อืม
จริงๆแล้วเขาอาจจะมีเหตุผลที่จำเป็น
อืม
เขาไม่ได้อยากจะทำแบบนั้นจริงๆหรอก
ใช่ใช่
แล้วก็อะไรนะคะอีกเรื่องหนึ่ง
เรียนรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงเลย
เรียนรู้ เราก็ กล้าที่จะเปิดกล้าที่จะรักอย่างเช่นแบบ กอดผู้ชายอย่างเงี้ยคือถ้าแบบจริงๆแล้วหนูก็
อืม
เป็นคนที่แบบเล่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่หนูก็พยายามแบบเออมันออกกล้องน้ำออกเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจริงๆแล้วคือเราคิดทุกคนแบบเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นพี่น้องกันเราไม่มีใครคิดอะไรก็
ใช่ ใช่
ก็คือยังได้กอดพี่เขาอย่างแบบอย่างสนิทใจยังไม่ได้คิดอะไร
อืม ค่ะใช่ค่ะคือจริงๆมันคือการแสดงออกของความรักและปรารถนาดีอะค่ะมันไม่ได้มีใครมากอดกันแบบว่าโอ้นัวกันอะไรเงี้ยไม่ใช่นึกออกไหมคะงั้นเขาบอกกอดกันวันละเจ็ดหนเนี่ยป้องกันโรคหัวใจนะ เออ โอ้โหรีบเลย เออโอเคคนต่อไปค่ะเดี๋ยวไล่ไปเลยดีกว่าเนาะเริ่มมาจากเวลลี่เลยลูก
ก็ รู้สึกผิดที่แบบว่าเราเคยมองเขาไม่ดี
อ่า
อืมพอมาตรงนี้แบบเออ เขาคงแบบไม่อยากทำอย่างนี้หรอก
ใช่ใช่ นะคะ เห็นแล้วอะไรเรียนรู้อะไรมากขึ้นบ้างลูกวันนี้
ได้เรียนรู้ก็ เหมือนแบบ พูดไงเดีย เรียกว่า พูดไม่ถูกอ่ะ
ค่อยๆพยายามอธิบายออกมาลูก
อืมได้เรียนรู้ความรู้สึกของตัวเองที่มันแบบมันชัดมันชัดเจนขึ้นแล้วก็
อืม
ในระยะเวลาแค่นี้แบบทุกคนสนิทกันมากคือไม่คิดว่าจะสนิทกันแล้วก็